สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ซีคอนบางแคนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะที่ซีคอนบางแคนะครับ ก็ มีเป็นงาน Zero Degree Bangkok นะครับ เป็นงานที่มีการนำเอา หัวลำโพงนะครับ เอาหัวลำโพงมาจำลองไว้ที่นะห้างแห่งนี้นะครับ ซึ่งหัวลำโพงอย่างเดียวไม่พอนะครับ มีการนำเอามาเป็นลักษณะแบบจุกเยือกแข็งนะครับ หรือว่าหิมะตกกันที่หัวลำโพงนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็นชื่องานนะครับ มาในคอนเซปต์ของ Seacon Connect นะ เป็น The Multiverse นะครับ จริงๆ มันจะมีงานอื่นต่อด้วยนะ หลังจากวันที่ 20 นะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาชมภายใน ได้ฟรีนะครับ ฟรีนะ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดนะครับ เนี่ยเห็นปะ มีบอกเลยนะครับว่าเป็นเข้าชมฟรีนะครับ กรรมก็ 99 บาทนะ ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านซ้ายของเราเนี่ยก็จะมีเป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อกันหนาวนะ ไว้สำหรับให้คุณหนูๆที่จะมาที่งานนี้นะครับ มาทำการใส่กันนะ ซึ่งจุดเขาบอกว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดของสถานีสามยอดนะครับ สถานีสามยอดนะ นี่นะ เราสามารถดูกระจกด้านในได้นะครับ นี่นะ ด้านในนี้จากที่ผมลองจับกระจกดูนะ ก็ค่อนข้างเย็นนะ ความเย็นเลยนะครับเพราะตรงนี้ มีแอร์รั่วนิดหนึ่ง นี่นะ ด้านในน่าจะเย็นนะครับ เย็นแต่อีกกี่องศานะ แล้วก็มี เป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ อยู่ข้างในนะฮะ นะครับ นี่นะแล้วก็อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ ก็จะมีไปในส่วนของวินสามล้อถีบนะครับ ที่จะมีการ พา ผู้ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ไปตามจุดต่างๆนะ ไม่ทราบอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไปทางไหนบ้างนะครับ แต่ก็คือเป็นจุดที่ ให้เนี่ย ร่วมสนุกนะ เอาง่ายๆดีกว่านะ เป็นจุดทั้ง 5 จุดนะครับ แล้วก็นู้นนะก็จะเป็นจุดของสไลเดอร์นะครับ จุดสไลเดอร์นะครับ ใครที่ไม่รู้จะพา หนูๆไปที่ไหนนะที่นี่ก็สามารถมาได้นะครับ มี 5 สถานีนะ จะเป็นเอาจริงๆอ่ะใครบ้านบอลนะ เพราะว่ามีเป็นพวกบอลเนี่ยเยอะนะครับ เป็นลูกบอลนะแล้วก็เป็นห่วงยาง นะครับ นี่ สามล้อถีบ คนที่นั่งข้างหลังก็จะเป็นเด็กนะครับ เป็นกิจกรรมที่ อำนวยความสะดวกหรือว่าจัดกันตอนช่วงปิดเทอมนะครับ ด้านนอกนี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นต้นไม้นะที่ปกคลุมไปด้วย หิมะนะครับ แต่เป็นหิมะปลอมนะที่ผมเห็นตรงนี้ก็เป็นอย่างที่รู้กันนะก็เป็นสำลีนะครับแล้วก็มีเป็นสามล้อให้เราถ่ายรูปนะครับแล้วก็เป็นในจุดของ สถานีหัวลำโพงกรุงเทพนะครับเป็นการจำลองมาเอาไว้ที่นะซีคอนบางแคแห่งนี้นะครับ นี่นะ ทำมาก็ถือว่าถามว่าคล้ายไหมก็คล้ายนะค่อนข้างคล้ายเลยนะสำหรับตรงจุดของ สถานีกรุงเทพนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่นะครับ คุณ Transformer นี่นะ จะบอกว่าอันนี้นะครับที่ผมเห็นป้ายอยู่นะก็คืออันเนี้ยเขาขายนะครับเขาขายนะคือใครสนใจนะครับ สนใจซื้อก็สามารถติดต่อได้นะครับก็จากที่ดูเนี่ยก็คือ ว่าเลยนะถ้าเกิดผมว่าถ้าจะซื้ออ่ะ ก็ ติดต่อได้ที่ จุดขายบัตรนะครับจุดขายบัตรนะ สำหรับหุ่นตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเอาไปประดับที่บ้านหรือว่าที่ ร้านคาเฟ่พวกนี้นะก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ จุดที่ขายก็จะเป็นตรงจุดนู้นนะคิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้แหละนะ จุดนี้นะครับ โอเคก็ พามาดูบรรยากาศกันกับที่ซีคอนบางแคแห่งนี้นะครับมีถึงวันที่ 20 เมษายนนะ 10 เมษายนนะครับ มีเห็นก็บอกว่ามีทั้งหมด 5 จุดด้วยกันนะสำหรับที่งานแห่งนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา พาไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับผมไป อีกสักนิดนึงนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าภายใน ด้านในของ สามยอดนะครับ มีทางเข้าด้านในนะแล้วก็ ก่อนเข้านะครับจะมีเป็นบาร์น้ำนะครับเป็นบาร์น้ำเป็นแบบว่าคล้ายๆม็อกเทลนะม็อกเทลโนแอลนะครับโนแอลนะ ให้บริการตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในราคา 99 บาทนะรวมทั้งหมดนะครับก็ถือว่าคุ้มนะ 5 สถานี 99 บาทก็ตกอยู่ที่สถานีละ 20 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดกันดีกว่านะ นี่นะ ตามจุดต่างๆนะครับก็มีเป็นป้ายนะเช่นนี้ครับเป็นป้ายซอยท่ากลางนะครับซอยท่ากลางแล้วก็มีผู้ของกินนะครับตามรูปแบบอีเวนต์นะฮะแล้วก็มีเป็นถนนพระอาทิตย์นะครับ นี่นะเป็นถนนเป็นการจำลองป้ายมานะครับ ตัวบูธก็ ตกแต่งด้วยหิมะนะครับที่ปกคลุมนะ นะครับ นี่ ของกินมีถึงตรงจุด เขาเรียกว่าจุดอะไรจุดตรงนั้นนะฮะ ก็มีบ๊ะจ่างด้วย บ๊ะจ่างก็มีนะครับ นี่เวลาเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เจอกับสะพานพุทธจำลองนะ มียันสะพานพุทธนะครับ นี่นะ โอ้โห นี่ เหมาะเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะ มาถ่ายเช็คอินนะครับ ที่นี่มีนะ มีการจำลองมานะครับ เป็น สะพานพุทธนะครับ นี่นะ นี่นะ
ขอความร่วมมือนะคะลูกค้านะคะทุกท่านที่เดินในงานเลยนะคะทั้งน้องๆหนูๆและผู้ปกครองนะคะ
เห็นปะเป็นหิมะ
ตกแต่งงานหลังของท่านอย่างใกล้ชิดนะคะไม่ให้น้องๆ
เห็นปะ
นะคะ
สะพานพุทธนะครับสะพานพุทธที่ปกคลุมด้วยหิมะนะ โอ้โห
งานจะ
สุดยอด
สวยงามนะคะ
ถือว่าแต่งมาดีนะ
นะคะที่มีน้องๆนะคะมาเล่นใน
นี่นะครับ จำลองเป็นหิมะนะ
นะคะรบกวน
ถือว่าทำดีนะเอาจริง นี่นะ
ไม่ให้น้องๆดึงหิมะออก
สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้นะกับที่ซีคอนบางแคแห่งนี้นะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะ คือใครถ้าไม่อยากจะไป ที่สะพานพุทธนะครับ ที่ซีคอนบางแคแห่งนี้ก็มีการนำเอามา จัด เป็นอีเวนต์นะครับ แล้วก็มีเป็นรถตุ๊กๆนะรถตุ๊กๆนะครับ มาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะ แม่ โห นี่ดอกไม้ครับ แน่นอนใช่ไหมเวลาใครไปสะพานพุทธนะครับ ก็ต้องไปหาซื้อดอกไม้กันนะครับ ซึ่งที่นี่เขาก็มีการนำเอาดอกไม้มาวางเป็น prop นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราเอามาถ่ายรูปได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับว่าถ่ายรูปได้หรือเปล่านะ แต่ก็คือเป็นอีก signature หนึ่งนะครับสำหรับ การไปเที่ยวที่สะพานพุทธนะครับ ที่เห็นหลายๆคนเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมีการนำเอาดอกไม้นะครับ ดอกไม้มาถ่ายกันที่ตรงสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงสะพานพุทธนะ ถ้าเห็นในคลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านะครับ หลายๆคนน่ะก็จะไปที่นั่นกันนะ โอเค ก็ เดี๋ยว โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการพามาเที่ยวชมอีเวนต์กิจกรรมที่จัดขึ้นซีคอน ที่จัดขึ้นนะซีคอนบางแคแห่งนี้นะครับ งานก็มีตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน ถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ ใครสนใจมาก็สามารถมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับ ที่ซีคอนบางแคแห่งนี้นะฮะ นี่ครับ จริงๆมันจะมีอีเวนต์อื่นต่อเนื่องซึ่งเป็นชื่อในชื่อของ Multiverse อย่างที่ว่านะ ซึ่งจะมีเป็น Deep อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจอ่ะ แล้วก็มีเป็นงานแบบว่าเป็น ร้อนไม่เป็นอะไร ที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในป้ายเงี้ย แต่มองไม่ทัน มันมีอีก2อีเวนท์ที่เขามีการปักไว้เลยนะครับ ปักเลยนะ แต่สำหรับ วันนี้ก็นะตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละ สวัสดีครับ